มาครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ หรือมารีวิวทีมนั่นแหละนะครับ และวันนี้ก็จะเปิดแพ็ค member ด้วยนะครับ ผมได้เป็นขั้นโกนะครับ รับไปเลยได้อะไรบ้างเนี่ย ได้เป็นการ์ดลุ้น 5-8 นะครับ แล้วก็ได้เงิน 850,000 M แล้วก็ VIP แล้วก็คูปองลดภาษีนะครับ 30% แล้วก็กันแตกแล้วก็อัปเกรดซ้ำเปิดเงินก่อนเลย 850,000 ถือว่าเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นการ์ด GRU CU EP MDL LDUT 5-8 มันจะ8ให้ไหมเนี่ยมาครับสระอิ เมาส์หายสระอิ ไป ขอไฟมาก่อนได้ไหม ไฟ CU ฮอลแลนด์เซนเตอร์แมนซิตี้ 8 โอ้บวก7เฉยอีเหี้ยได้2 ล้านล้านเลยอยู่นะเนี่ยอีถ้ามาบวก8นะอีเหี้ยเราฟูลแมนซิตี้พอดีเลยนาธานอาเก้ CU ครับ โอ้โหแต่ไม่มา8ให้นะบวก7ก็ได้อยู่โอ้โหพี่เอกของเรา เราลองเล่นก่อนแล้วกันก็ประมาณนี้ครับสำหรับ member ครับขั้นโก ได้มา2 ล้านล้านแล้วก็ M อีก 800,000 คุ้มอยู่นะเนี่ย แล้วก็ได้อันนี้ด้วยป่ะทำไมไม่ได้ FC วะ ปกติมันให้ FC ไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรครับ มาไปดูรีวิวทีมแมนซิตี้ของเรา ก็อัปเกรดขึ้นมาจากเดือนที่แล้วครับ เยอะพอสมควร ไม่เยอะหรอกบางตัว ผู้รักษาประตูก็เป็นเอเดซอนครับ ตัวเดิมยังไม่บวก8ส่วนฟูลแบ็ก เป็น มาเฟโอกับวอลเกอร์ วอลเกอร์ผมอัพปีนะครับ เป็นบวก8นี่ครับ เร็วทั้งคู่นะครับ ประมาณนี้ครับค่าพลัง ราคาก็ประมาณนี้ครับมาเฟโอถูกมากเลยนะ บวก9บวก9ก็ยังถูกอยู่ แล้วก็เป็นคู่เซนเตอร์ครับ ตัวใหม่ที่เราเปิดได้เมื่อกี้ อาเก้ อยู่คู่กับลาป๊อก อาเก้ยังไม่เวลเต็มนะ ถ้าเวลเต็มก็ ประมาณนี้นะครับ อยากตีบวก8มากเลยอ่ะ แต่ไม่มีอะไรอ่ะ โอ้โหถ้าบวก8นะ ประมาณนี้ครับ สำหรับกองหลัง มาที่กองกลาง เป็นยายาตูเล่ครับ คู่กับโรดี้ นี่ครับค่าพลัง ยาตูเล่นี่โหดมากเลยครับปีนี้ CC ทั้งเร็วทั้งแข็ง ตัวใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็กองกลาง กลางลุกครับ1ตัว เป็น แลมพาร์ดครับ ยังเถื่อนนะร่างเนี่ย สองเท้าด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้มีภาพจำกับแมนซิตี้มากครับ แต่ก็เคยมาอยู่ช่วง ปลายๆอาชีพแกแล้ว โอ้ดูดิ จบสกอร์ทอง พลังการยิงยิงไกลทองอ่ะ แต่ลูกโทษทอง โอ้โห ยังเถื่อนอ่ะ แล้วก็ปีกสองข้างเป็น มาเลสกับโฟเดนนะครับ นิสัย มาเลสนิสัยครบมากนะ โฟเดนยังไม่มีปั่นโค้ง ราคาก็ประมาณนี้ครับ และหน้าเป้าของเราครับ ตัวเดิม ลูกรักกาเบรียลเจซุสเว้ย เป็นกาเบรียลเจซุสครับ วิ่งทองนะ แต่ เพิ่มมาแล้วนะครับ จบสกอร์ทอง ยืนตำแหน่งทอง แล้วก็ยิงโค้ง เลี้ยงบอลคล่องตัว ปฏิกิริยาทองหมดนะครับ นิสัยก็มีปั่นโค้ง ลูกชิป แล้วก็เลี้ยงบอลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ผมแมนซิตี้ งบ 18 ล้านล้าน ถ้าอาเก้มาบวก8นะไอ้เหี้ย สวยเลยอะหวานเจี๊ยบเลยอะ เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูสักเกมแล้วกันนะครับ มาครับเจอ ฟูบาเยิร์นนะ ใช่ไหม เจอฟูบาเยิร์นนะครับ
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล พาบอลบุกขึ้นหน้า
แหลม
เป็นลูกยิงที่คมกริบ
ผ่าลูกนี้
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โค้ง
ประตูแรกของเกมนำ 1-0
มาเรส
โยนบอลมา ลูกนี้ได้ยิง
โฟเดน
ถ้าเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
หักมาอย่างสวยเลยลูกนี้มาเลส
ผู้รักษาประตู โอ้เขาผ่านไปแล้ว
หลุดเลยลูกนี้ แลม
แลมพาร์ด
พาร์ด
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ยังโหดแล้วแลมพาร์ดอะ
เป็นวันที่ฟอร์มดูไม่ได้เอาเสียเลยสำหรับผู้รักษาประตู
ดูวิ่งทะลุช่องไปดิ
โอ้โห ไม่มีอะไรจะคมไปกว่านี้แล้วครับ เขาทำได้เฉียบขาดมาก ทั้งน้ำหนักและทิศทางบอลที่ส่งเข้าสู่ก้นตาข่ายครับ
ฮาเมส โรดริเกส
ปาแป้ง
เขาฝ่าไปได้หนึ่งคน โอ้โหยิงลูกนี้เป็นประตูพวกเขากลับมาแล้ว
อุ้ย 5 เมตร
คูตินโญ่ โอ้โห ฝั่งรุกก็โชว์
ยิงได้เฉียบขาด
เฮ้ย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โดน2ลูกเลย
มาเฟโอ กาเบรียล เจซุส เป็นการเลี้ยงผ่านที่ลูกนี้ได้ยิง
เชซู
กาเบรียล เชซุสทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ บางครั้งก็มีวันที่แย่สำหรับผู้รักษาประตูเหมือนกัน
เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การรีวิวทีม แล้วก็เปิดแพ็ค member นะครับเดี๋ยวก็ได้ตัวนี้มาเลยครับนาธานอาเก้ครับ ก็เดี๋ยวอนาคตไม่รู้ว่าจะตีบวก8หรือจะขายเพื่อไปซื้อตัวอื่นนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ